ทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆมีค่านิยมประการหนึ่งนั่นก็คือการนิยมส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีเด่นดังและก็แพงเพราะเราเชื่อมั่นกันว่าโรงเรียนเหล่านั้นคือหลักประกันการประสบความสำเร็จในชีวิตของลูกโดยหารู้ไม่ว่าแท้ที่จริงนั้นการประสบความสำเร็จในชีวิตของลูก ไม่ได้มีแต่เหตุปัจจัยเดียวคือโรงเรียนที่ดีเท่านั้น แต่ยังต้องขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้ด้วย นั่นก็คือ 1. พ่อแม่ต้องเป็นคนดี 2. พ่อแม่ต้องรู้จักสอนลูกให้เป็นคนดี 3. ลูกต้องเติบโตมาท่ามกลางสมาคมของคนดี และ 4. พ่อแม่ต้องรู้จักสอนลูกให้คิดดีถ้าคุณพ่อคุณแม่สามารถสร้างเหตุปัจจัยทั้ง4ประการนี้ให้เกิดมีขึ้นในชีวิตลูกก็เป็นอันมั่นใจได้ว่าลูกจะประสบความสำเร็จเป็นคนเด่นเป็นคนดีเป็นคนดังอย่างที่ตั้งใจ